สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน เสาร์ที่ 12 ตุลาคม 2024 นะครับ วันนี้Fear and Greed Index 49 จากเมื่อวานนี้ 32 ดีดตัวขึ้นมา 17 จุด Bitcoin ใน 48 ชั่วโมง เรามาจาก 58,000 กว่าดอลลาร์สหรัฐ เช้านี้อยู่ที่ 62,000 63,000 ดอลลาร์สหรัฐ เพื่อนๆนึกภาพ ถ้าเป็นตลาดทองคำเนี่ย สมมติทองคำบาทหนึ่ง 58,000 กว่า 2 วันให้หลัง อยู่ที่ 62,000 63,000เนี่ย ผมว่านักลงทุนทองคำ ขานไกลคาง นะครับ เรื่องแรกมาพูดถึง MicroStrategy MicroStrategy ล่าสุดเมื่อวานนี้พ่อใหญ่ Michael Saylor ออกมาให้สัมภาษณ์ ในการให้สัมภาษณ์เนี่ยแกบอกว่า Bitcoin ในศตวรรษที่ 21 จะเป็นสินทรัพย์ที่ทรงพลัง จะเป็นสินทรัพย์ที่เก็บคุณค่าเป็น store of value ได้ดีที่สุด และเป้าหมายของ MicroStrategy คือการเป็นธนาคารของ Bitcoin พอแกพูดเสร็จ ไม่ถึงวันเนี่ย ราคาหุ้นของ MicroStrategy พุ่งขึ้น 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ ปริมาณการซื้อขายระหว่างวันนะครับ อยู่ที่อันดับ 4 อันดับ 5 ปิดตลาดที่อันดับ 5 แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งอยู่อันดับ 4 ของตลาด ส่งผลให้ปริมาณการซื้อขายเนี่ย ดีดตัวขึ้นมาที่ 6,200 กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐ มากกว่า Meta Facebook มากกว่า Google มากกว่า Microsoft มากกว่าหลายต่อหลายบริษัทใหญ่ๆนะคอนเซปต์ของพ่อใหญ่ไม่มีอะไรเลย ซื้อถืออดทนรวย นะครับ ต่อไปมาพูดถึงคุณป้ามหาภัย Elizabeth Warren คุณป้า Elizabeth Warren เราทราบดี แกเป็นเจ้าของแคมเปญ Anti Crypto Army แกมีไวนิลมีป้ายมีทุกอย่าง ถ้าคุณป้าไม่ใช่นักการเมืองเนี่ย เธอเหมือนกองกำลังติดอาวุธ คอยซุ่มยิงพวกเรา แล้วก็มีแกรี่เกนสเลอร์เป็นรปภนะครับ ล่าสุดถ้าใครจำได้ตอนเดือนกรกฎาคม วุฒิสมาชิกโรเจอร์มาร์โชล ขอถอนตัวจากการเป็นผู้สนับสนุน Anti Crypto Army นะจากเดิมที่โรเจอร์มาร์โชลเขาบอกว่าคริปโตเนี่ยเป็นภัยต่อความมั่นคงแห่งชาติ ล่าสุดนะครับ วุฒิสมาชิกจากรัฐเวอร์จิเนีย คุณมาร์คเวอร์เนอร์ ประกาศถอนตัวจากการสนับสนุน Anti Crypto Army ของคุณป้าอลิซาเบธเป็นรายที่ 2 นะ คือมาร์คเวอร์เนอร์เนี่ย ตอนตุลาคม 2023 แกเคยบอกว่า ผมเป็นห่วงมากเลยกลุ่มก่อการร้ายตอนนี้ใช้ Cryptocurrency เป็นท่อน้ำเลี้ยง ผมขอร่วมทีมกับ Elizabeth Warren ผมขอช่วยรัฐบาลโจไบเดนต่อต้านการใช้คริปโตเพื่อใช้ในการก่อการร้าย ผลปรากฏ 1 ปีให้หลัง แกคงไปอ่าน white paper แกคงไปทานปลา แกคงศึกษาแล้วแบบ เข้าใจว่า Bitcoin และคริปโตเนี่ย มันตรวจสอบได้นะมหาลัยชั้นนำ Harvard Yale MIT Berkeley Columbia Ivy League ทั้งหลายเขาสอนในเรื่องบล็อกเชนเทคโนโลยี สอนในเรื่อง Bitcoin นะแม้กระทั่ง แกรี่ เกนสเลอร์เคยสอนที่ MIT เพราะนั้น คนที่แบบ ต่อต้านคริปโตเนี่ยเพื่อนๆ นับวันยิ่งสูญพันธุ์นะลุงทรัมป์สมัยก่อนไม่ชอบคริปโต ทุกวันนี้อยากเอา Bitcoin มาเป็นทุนสำรองของประเทศ เพราะอย่างไมเคิลเซเลอร์สมัยก่อนต่อต้าน Bitcoin ต่อต้านคริปโต แลร์รี่ฟิงค์ CEO ของ BlackRock เหมือนกัน สมัยก่อนไม่ชอบคริปโต ด่าทุกวัน นะครับ ก็เพื่อนๆคิดไงข่าวนี้ คอมเมนต์เข้ามา ต่อไปเรื่องสุดท้ายสั้นๆนะครับ ใครที่เป็น FC ของป๋าอีลอน มัสก์ FC ของ Tesla น่าเห็นข่าว Cybercab รถแท็กซี่ไร้คนขับหรือ Robo Taxi เมื่อวานนี้ข่าวการเปิดตัวใหญ่มาก ถึงแม้หุ้น Tesla จะถูก short แบบระเนระนาดนะครับ แต่ปรากฏว่าข่าวนี้เนี่ยมันทำให้ชุมชน Doge บน Reddit บน Twitter ตื่นตัวแบบทุกคนตกใจ ในภาพ ภายในของ Robo Taxi เนี่ยเพื่อนๆ มันมีภาพสุนัขพันธุ์ชิบะอินุนั่งอยู่หน้ารถ และขณะที่มันมีการเคลื่อนไหวเนี่ย มันมีเสียงป๋าอีลอน มัสก์บอกว่า you be able to buy one นะหรือคุณจะสามารถซื้อมันได้ สามารถเป็นเจ้าของมันได้ นี่นะ ครับ
And everything else probably ends up being 30 or 40 cents a mile. So yes, and you will be able to buy one. <laughs> So yes, and you will be able to buy one. <laughs>
พอคลิปนี้ถูกกระจายบนโซเชียลเพื่อนๆ ทุกคนบนชุมชน Doge คิดเป็นเสียงเดียวกันว่า อีกไม่นานเราอาจจะสามารถจ่ายค่าโดยสารเป็น Dogecoin อีกไม่นานเราจะสามารถ ซื้อ Tesla Truck ด้วย Dogecoin หรือรถ Tesla ด้วย Dogecoin หรือเปล่านะตรงเนี้ย ป๋าอีลอนไม่ได้ออกมาประกาศ ไม่มีประกาศอย่างเป็นทางการจาก Tesla นะแต่ตรงเนี้ย เราทราบดีว่าป๋าอีลอน มัสก์เป็นคนขี้เล่นนะเป็นคนที่ชอบส่งซิกส่งสัญญาณ เพราะนั้น ในอนาคตอันใกล้เราอาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรเกี่ยวกับ Dogecoin หรือเปล่า เพื่อนๆทางบ้านคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามา วันนี้สั้นๆประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัยดูต่อไปครับผม ช่วงนี้เรียกใครต้องระวังนะ อายุมากกว่าเรียกพี่ ได้ไม่มีปัญหา ถ้าหน้าเด็กเรียกน้อง เรียกได้เขาชอบด้วย ถ้าเจอคนรวยเรียกเสี่ย เผลอๆเขาเลี้ยงข้าว แล้วเราต้องระวังอะไรครับ ห้ามเรียกบอสทำไมอ่ะ เดี๋ยวงานเข้า